จงใช้ชีวิตให้เหมือนต้นไม้ต้นนี้ แม้ในบางครั้งจะสิ้นหวังในการดำรงชีพ แต่ก็มีสิ่งเล็กๆที่งดงามเสมอ กิ่งโดนตัดหมดแล้ว แต่ก็ยังมีราก เสมือนคนเราที่ยังมีมือมีเท้า ดิ้นรน ขวนขวายเอาตัวรอด เพื่อให้มีชีวิตใหม่ขึ้นมา นู่นก็คือต้นของมันอีกต้นหนึ่งที่ขึ้นมา น่าจะเป็นรากหรืออะไรที่แทงไปหรือเปล่า หรือเป็นเมล็ด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสิ้นหวัง ดูสิ ตัดกิ่งหมดแล้วนะ ข้างบนตาย แห้งสนิท แต่ข้างล่างยังสามารถดูดซึมรากน้ำ แตกต้นขึ้นมาใหม่ได้ เอาใจช่วยทุกคนนะคะ สู้ๆ สำหรับท่านที่กำลังสิ้นหวัง ขอให้ท่านผ่านปัญหาวิกฤตปัญหาไปให้ได้ สู้ๆ ค่ะ